Podcastbymintra
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาลงลึกกันในเรื่องความจำค่ะ โดยเฉพาะจากหนังสือเอ่อ Unlimited Memory ของ Kevin Horsley คนนี้เขาเป็นถึง Grandmaster ด้านความจำเลยนะคะ น่าสนใจมาก
ครับ หนังสือเล่มนี้คือมีประโยชน์มาก ๆ เลยครับ เขาเน้นเรื่องกลยุทธ์การเรียนรู้แบบว่าปลดล็อกสมองเราเต็มที่
ใช่ค่ะ เหมือนกับว่าเอ่อข้อมูลมันเยอะมากเนาะ แต่สมองเราอาจจะไม่ได้ถูกสร้างมาให้จำข้อมูลดิบๆ ตรงๆ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญ แล้วก็เทคนิคที่แบบว้าวว้าวออกมาให้เข้าใจว่า เอ๊ะ เราจะพัฒนาความจำเราได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องคิดว่าเป็นเรื่องพรสวรรค์อย่างเดียว
ถูกต้องเลยครับ อันนี้คือจุดสำคัญเลย คือความจำเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่มีมาแต่เกิดหรือแบบตายตัวนะ แต่มันเป็นทักษะเหมือนเราไปยิมเล่นเวทสร้างกล้ามเนื้อนั่นแหละครับ ฝึกได้พัฒนาได้
อย่างตัวผู้เขียนเองเขาก็มีเอ่อ dyslexia ใช่ไหมคะ แต่ฝึกจนเป็นแชมป์ได้เลย แสดงว่าทัศนคติความเชื่อของเรานี่ โหสำคัญมากๆเลยสิคะ
สำคัญที่สุดเลยครับ คือกับดักใหญ่เลย ความคิดลบๆ พวกนี้ เช่นแบบ โอ๊ยจำไม่เก่งหรอก หรือแก่แล้วจำไม่ไหวอะไรแบบนี้ มันเหมือนเราสร้างกำแพงให้ตัวเองเลยครับ หนังสือบอกว่าต้องเริ่มเอ่อตั้งคำถามกับความเชื่อพวกนั้นก่อน แล้วก็พวกข้ออ้างต่างๆ นานา เช่น ไม่มีเวลาหรอกน่า สมองไม่ดีเหมือนคนอื่น พวกนี้มันเป็นเหมือนไวรัสทางความคิดเลยครับ มันคอยดึงเราไว้ จริง ๆ ศักยภาพสมองคนเราอาจจะไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้น แต่ความเชื่อนี่แหละ ที่ทำให้ผลลัพธ์มันต่างกันเยอะเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องเคลียร์ความคิดลบๆ ออกไปก่อน พอเราปรับตรงนี้ได้แล้ว กุญแจดอกต่อไปคืออะไรคะ ต้องทำอะไรต่อ
คือเรื่องสมาธิครับ concentration อันนี้สำคัญมาก ต้องฝึกอยู่กับปัจจุบันจริงๆอะครับ พยายามลดการทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน ที่เรียกว่า multitasking อะนะ
อ๋อ ที่ชอบทำกันเยอะๆน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งในหนังสือบอกเลยว่ามันเป็นเหมือนมายาคตินะครับ จริง ๆ แล้วมันทำลายสมาธิเรามากกว่า ไม่ได้ช่วยให้ทำอะไรดีขึ้นเลย สมาธิเนี่ยแหละ คือประตูบานแรกเลย สู่การจำที่มีประสิทธิภาพ
โอเคค่ะ พอมีสมาธิแล้ว แล้วจะทำยังไงให้ข้อมูลที่มันดูน่าเบื่อๆ มันติดหัวเราได้ล่ะคะ ในหนังสือบอกว่า ความจำไม่ใช่การถ่ายรูป แต่เป็นกระบวนการสร้างสรรค์ อันนี้น่าสนใจมากค่ะ อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ อันนี้คือแก่นสำคัญเลย คือสมองเราเนี่ยมันจำเรื่องราวจำภาพได้ดีกว่าข้อมูลแห้งๆ เยอะ หนังสือเขาเสนอหลักการง่ายๆ เรียกว่า C ครับ เพื่อเปลี่ยนข้อมูลธรรมดาธรรมดาเนี่ยให้มันแบบโดนใจสมองเรา S ตัวแรกคือ senses ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า เลยครับ จินตนาการให้เห็นภาพ ได้ยินเสียง มีกลิ่น มีรส มีสัมผัส E ตัวที่ สอง คือ exaggeration คือทำให้มันเวอร์เวอร์เข้าไว้ ใหญ่สุดๆ เล็กจิ๋ว ตลกไร้สาระไปเลยก็ได้
<laughs> เวอร์เวอร์ไปเลย
ใช่ครับ แล้ว E ตัวสุดท้ายคือ energize คือใส่พลังงานเข้าไป ให้ภาพนั้นมันเคลื่อนไหว มีสีสัน มีชีวิตชีวา
อ๋อ เหมือนเรากำลังสร้างหนังในหัวเราจากข้อมูลนั้นๆ เลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ตัวอย่างที่เขาให้มาอย่างชื่อวอชิงตันกลายเป็นภาพคนกำลังล้างถัง Washing a tin หรือไฮโดรเจนเป็นหัวจ่ายน้ำดับเพลิงกำลังดื่มเหล้ายิน Hydrant drinking gin อะไรแบบนี้ คือมันทั้งแปลกทั้งเชื่อมกับคำเดิม
ใช่ครับ มันเลยติดหัวง่ายขึ้น
พอเราเปลี่ยนข้อมูลเป็นภาพสุดประหลาดด้วย C แล้ว จะเก็บมันไว้ที่ไหนดีคะ ให้เป็นระบบหาง่าย
อันนี้ก็มีหลายระบบที่หนังสือแนะนำครับ แต่หลักการพื้นฐานง่าย ๆ เลยคือ เอาข้อมูลใหม่ที่เราเพิ่งจำ เอส ที เอ็ม หรือความจำระยะสั้น ไปผูกกับสิ่งที่เราคุ้นเคยดีอยู่แล้ว แอล ที เอ็ม หรือความจำระยะยาวพอผูกกันปุ๊บ มันจะกลายเป็น เอ็ม ที เอ็ม หรือความจำระยะกลาง ที่มันแข็งแรงขึ้นจำได้นานขึ้น
ๆ อธิบายเหมือนเหมือนเรามีตู้เสื้อผ้า แอล ที เอ็ม ที่เรารู้ดีว่าช่องไหนอยู่ตรงไหน
ใช่ครับ
แล้วข้อมูลใหม่ เอส ที เอ็ม ก็เหมือนเสื้อตัวใหม่ที่เราเอาไปแขวนไว้ในตู้นั้น โดยใช้ไม้แขวนการเชื่อมโยง มันเลยหาเจอง่าย ไม่หายไปเร็ว แบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลย
แล้วตู้เสื้อผ้าหรือสิ่งที่เราคุ้นเคยนี่มันมีอะไรบ้างคะที่ใช้ได้
วิธีที่นิยมมาก ๆ แล้วก็ส่งพลังมากคือ Journey Method ครับ หรือการใช้เส้นทางที่เราคุ้นเคย เช่น ทางจากบ้านไปที่ทำงาน หรือห้องต่างๆ ในบ้านเราเองนี่แหละ
อ๋อค่ะ
แล้วเราก็เอาภาพข้อมูลที่เราสร้างด้วย เอส อี อี นะครับ ไปวางไว้ตามจุดต่างๆ บนเส้นทางนั้น พอเราจะนึกข้อมูล เราก็นึกภาพตัวเองเดินไปตามทางนั้น แล้วก็เก็บข้อมูลตามจุดต่างๆ ที่วางไว้ มันเป็นระบบระเบียบมาก
ฟังดูดีจังค่ะ
ครับ ยังมีวิธีอื่นอีกนะ เช่น ใช้ร่างกายตัวเอง body method กำหนดจุดต่างๆ บนร่างกาย หรือใช้คำคล้องจองกับตัวเลข peg method ก็มี แต่หลักๆ ก็คือเชื่อมสิ่งใหม่กับสิ่งที่คุ้นเคยนี่แหละครับ
ฟังดูเป็นระบบดีมากเลยค่ะ แต่แค่จำอย่างเดียวคงไม่พอใช่ไหมคะ ต้องทบทวนด้วย ไม่งั้นก็ลืมอยู่ดี
โอ้โห จำเป็นมากครับ สำคัญสุดๆ เลย ถ้าไม่ทบทวนเนี่ย ข้อมูลมันหายไปตามธรรมชาติเลยครับ มีงานวิจัยบอกว่าผ่านไปแค่เกือบเดือนเนี่ย อาจจะจำเนื้อหาได้ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะ
โอ้ น้อยมาก
แต่ข่าวดีคือการทบทวนด้วยระบบพวกนี้ เช่น Journey Method เนี่ย มันง่ายและเร็วมากครับ แค่นึกภาพตามเส้นทางที่เราวางไว้ แป๊บเดียวก็ทวนจบแล้ว
แล้วควรทบทวนบ่อยแค่ไหนคะ มีหลักการไหม
มีครับ หนังสือแนะนำว่าพอเรียนรู้เสร็จปุ๊บ ให้ทวนหลังจากนั้นประมาณ สิบ นาที แล้วก็ทวนอีกทีหลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง วัน แล้วก็ค่อยๆ หารออกไปเป็น สาม วัน เจ็ด วัน สิบสี่ วัน ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบแปด วัน อะไรแบบนี้
ค่อยๆ ยืดระยะออกไป
ใช่ครับ การทวนซ้ำๆในช่วงแรก ๆ นี่สำคัญมาก แล้วก็มีเทคนิคเสริมอีกนิดคือ ตอนทวนครั้งแรก ๆ ลองทวนรายการย้อนหลังจากท้ายมาหน้าดูครับ มันจะช่วยให้การเชื่อมโยงระหว่างข้อมูลแต่ละชิ้น มันแข็งแรงขึ้นไปอีก
อ๋อ ทวนถอยหลัง น่าสนใจค่ะ สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ดูเหมือนว่าพลังของการจำขั้นเทพเนี่ย มันไม่ได้มาจากพรสวรรค์อะไรลึกลับเลย แต่มาจากการที่เราเอ่อเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับความจำก่อน แล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์เปลี่ยนข้อมูลให้น่าสนใจ แล้วก็จัดเก็บมันอย่างเป็นระบบด้วยเทคนิคที่ฝึกฝนได้
ถูกต้องเลยครับ มันคือการจัดการความคิดและข้อมูลอย่างเป็นระบบนั่นเอง ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า ในเมื่อความจำมันเหมือนกล้ามเนื้อที่ต้องอาศัยการฝึกฝนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้ววินัยในตนเองหรือ self discipline ที่หนังสือก็พูดถึงในบทท้ายๆด้วยเนี่ย มันมีบทบาทสำคัญแค่ไหนกันนะ ในการที่จะเปลี่ยนแค่ความรู้เรื่องเทคนิคพวกนี้ ให้กลายเป็นทักษะจริง ๆ ที่เราเอาไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันของเราได้จริง ๆ จุดเนี้ย อืม อาจจะเป็นเรื่องที่เราแต่ละคนต้องกลับไปสำรวจกับตัวเองต่อดูครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ
ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้มินตราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ ค่ะ